เอานะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม LOL นะครับ แล้วก็นะครับ วันนี้ผมได้ทำ challenge ตัวเองนะครับ นั่นก็คือเล่นน้อง brand นะครับ ตลอดเอ่อน่าจะ สิบ ชั่วโมงได้นะครับสำหรับการเล่นตัวนี้นะครับ ผลที่ได้ก็คือมันค่อนข้างที่จะสนุกมากนะครับ แล้วก็โกงมากในระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนไปลองเล่นกันดูนะครับ ตัวละครดี แรง แรงจัด Come on bro. Come on bro. Come on bro. Alright everyone. เสียงเกมมันดังไปว่ะ
Thirty seconds until minions spawn.
Let's go. Let's go, boy.
Minions have spawned. You have slain an enemy.
Oh my god. Nice. เออเกือบตาย ควรสู้ไม่ได้ อ๋อ ตัว ตัวที่ตอบการเล่นได้คือตัวนี้เหรอ Nice.
สวยงามมากน้องชาย เอาสรุปมันเคาน์เตอร์หรือมันเคาน์เตอร์วะเนี่ย ไม่รู้ว่ะ เอาตีอะไร Good job ข้างล่างกำลังจะระเบิด เป็นโกโก้คัน What the fuck แอมบ
An enemy has been slain.
แอมบรอย มึงฆ่ากูไม่ได้หรอก อืม
An enemy has been slain.
อืม อืม สวยงาม
Your team has destroyed a turret.
Help Help me bro please
An ally has been slain.
เก่งมากทุกคน ว่าถอยก่อนละ พวกลือไม่ถอยก็แล้วแต่พวกลือ
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
วาย อ้าวนัก
An enemy has been
วายกูแตก ไม่แตกว่ะ เฮ้ย
Ally has been slain.
เพื่อนเราควรถอยนะ
An ally has been slain.
มันคือวิวมันที่ได้พกมือ หรือเก่งไม่ใส่ละ หรือก็ต้องเอาตัวรอดนี่
An enemy has been slain. Shut down. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Enemy double kill. You have slain an enemy.
ปล่อยตายเลย วาย
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
อู้ย
Your team has destroyed a turret.
เด็ด
Rampage. Ally has been slain.
เล่นง่ายมากเลยอ่ะ ชอบว่ะ
An ally has been slain.
ว้าว
You have slain an enemy.
ชอบตั้งคำถามจังละ โอ้ตายไปได้
An ally has been slain.
โอ้ โย กูจะไฟ โอ้ เดี๋ยวบร
Killing spree. Unstoppable. An ally has been slain.
โอ้
Enemy has been slain.
What are you doing? ไม่
Double kill.
ว้าเทพอ่ะ <laughs> ทำอะไรกันนะพี่ชาย
Team has destroyed a turret. An enemy has been slain. An ally has been slain.
อู้ โอ้
Rampage.
Oh yeah.
Team has destroyed an inhibitor.
Oh yeah.
An ally has been slain.
พี่ชายตึงตึงจ่าลายปิง
Dominating.
อืม หวานเจี๊ยบเลยเด้
Double kill. An ally has been slain.
อุ้ย
You have slain an enemy. Legendary.
วาย damage พี่มันแรงด้วยดิน้อง จะไหวได้ยังไง
Your team has destroyed an inhibitor.
เป็นไงอ่ะให้น้องทองเปล่า อย่าโดนกูดิ
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
<laughs> โกงมากเลยมาระเบิดแรงมากตัวโกงครับตัวโกง
ตีไม่ทันอะ
โอ้ my god
อ๋อ
ข้างในมันน่าอก เพื่อน ไม่ได้มีเครื่องเอ๊ เกือบได้เครื่องละ
นามิอะอ๋อ วิเซียนเกินไปว่ะ
เฮ้ย มันอาเซียนเหมือนกัน
โอ้ โห ไม่มีวอร์ดตอนเนี้ย
แต่มันไม่มีมองไม่เห็นนะ
โอ้ ไม่ได้เสร็จ แบน
ว้า
โอ้ไซรัสไซรัสดึงไม่โดน โอ้ไม่ทัน
ระวังนะระวังนะ
โอ้ แบตแน่
อย่าอย่าเอ้ยเอ้ยระวังปล่อยติโอ้ยมันเกือบตายนะพี่เกือบตาย
อืม ระวังนะ เอาฟอร์จูนข้างหลังอะ ถอยถอยถอย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยที่อะไรเต็มไปหมดเลย
แรง โอ้
โอ้พี่
มันแพ้เรื่องเนี่ยตัดเลยเนี่ย
ไม่เล่นสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย รอป่าเป็นเด yeah
อ่ะติดแล้วติดแล้ว
แล้วติดแล้ว รวย อ้าว แต่หลาดนี่มันตัวโหดมากเลยนะบอกก่อน มันสู้ทวิตเฟสไม่ได้
ไปเพื่อน ห้ามพุ่งไปนะ
ความเพลินจัด อ๋อมันคืออันติของทวิตเฟสใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ว่าอยู่อะไรบนหัววะ
An ally has been slain.
โอ้มันไปโซโล่อะ
เข้าโอเริ่มแจก ตอนแรกกูสายแบบ ไปหาอะไรไปบ่อย ทำบุญกับโอไม่ขึ้นเหรอ <laughs> เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
yasuo โดยเฉลี่ย
เออ
เฮ้ยมันเอาอะไรกันอะ
เอาลิฟต์ปล่อย ไปไม่ทันแล้ว
เอาละ ถอยเจ๊ถอย เอากดปิด ใครมันขยันกดจังเลยเนี่ย
งอแงเชี่ย
อ๋อ
You have slain an enemy.
สวย
เว้ยเว้ย
An ally has been slain.
เวอร์พี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอาเชี่ย
เอาจะยอมแพ้อยู่เปล่ามึงอะ
ถ้ามันตายมันก็ยอม
งอแงจัดเลย โอ้อันติไม่ทัน
Ally has been slain.
อ๋อ
Your turret has been
เจ็บมาแล้ว
อ่ะ
อ๋อ
Killing spree.
กระโดดไปไหนกันวะล่ะ
เฮลัส คุ้มอยู่ ความสิทำอะไรอะ จะตายนะแบนอะ
ใช่
อุ้ยอุ้ย
อ้าวตายว่ะ
Rampage.
แรงกูนี่ฟอร์จูน อ้าว
ต่อยไม่ได้
ทำอะไรข้างล่างอะ
Shut down.
เจ็บอยู่นะ อ้าว
Ally has been slain.
กูได้ คนเดียวอยู่ไหมเนี่ย
Ally has been slain. An ally has been slain.
อุตส่าห์วับกลับ
นั่นแน่
เอามังกรนั่นนะกดอีกแล้ว
ไม่ใช่มังกรปะหรอ
เจ็บเจ็บ
Shut down.
เฮ้ย
แปดเลยเหรอ
You have slain an enemy.
เฮีย มาด้วยกันปะเนี่ย report นะบอกก่อน
ออกตัดเลือดทุกอย่างปัญหาจบ บอกคำเดียว
เฮ้ย
Killing spree. Double kill.
วาย
อ๋อจะยอมอีกเปล่า
กดยอมไหมเนี่ย
Kill.
ไม่น่ายอมแล้วมาก
Aced.
ตีจัดเลยอันตีอ่ะ
Killing spree.
โอเค
งั้นตายเถอะ
Enemy has been slain.
แบนอยู่หลังนะ ข้างหลัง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 ดาว
กูรู้แล้ว
จบแล้ว ไม่มีบท
Double kill.
บทยอมละมั้ง มาถึงฝั่งเรา
ไหนเพื่อนอ้าว
<laughs> report ด้วยอ่ะ ทีมกาก เห็นปะมันบ้าจัดอ่ะ
ไปเลย
แล้วเราสตอมจัด มันหก โดนเด อ่ะ อ้วไม่ไหลคิวลื่อเลย มาฟรีอีกแล้ว
You have slain an enemy. Double kill.
เชี่ย เฮ้ยระวังเพื่อน
An ally has been slain.
เออ ว้า What the fuck ชิต อ้ามาฆ่ากูตาย
An enemy has been slain.
อย่าอย่าฆ่ากู
An ally has been slain. You have slain an enemy.
ไปไหนจ๊ะที่รัก หืม ก็จ่อๆไปเลยเนี่ยจะได้ไม่สตาร์ทไม่พลาด
Double kill.
<laughs>
An enemy has been slain.
ก็กลัวระยะไกลมันไม่โดน
Double kill.
ก็หน้าจุ่มไปเลยจบ อ๋อ เป็นอะไร เอ้า เชี่ยนี่ เอาแม่งดี หนักกูเลย เออ ฮ่านี่ไหม อะไรหนุ่ม รู้จักไหม
Has been slain.
ไฟเยอร์ บรัมเบอร์ เอ๊ะมา
Your team has destroyed a turret.
ขยันตีเหลือเกินป้อมเนี่ย
Rampage.
โอ้เชี่ยวคีบแม่งเป็นล้าน เออ ที่ผมขาก็มีอยู่สองขา เดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างเดี๋ยวบน
An ally has been slain.
อติอะไรวะนะ ดีนะปิดแชทไปแล้วไม่งั้นมันติ๊กกูแน่ เลิศ <laughs> อย่าเล่นกันเองมึงอยู่มึงอยู่ข้างล่างด้วยกัน ว้าว กูก็บาดกูแน่ แน่ไม่แน่จริงนี่ว่าเพื่อน
Dominating.
วาย วันสด วันคิว เฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมเอาเลือดดีกว่า เฮ้ยยังไงดีวะ เออนี่แหละ จะได้ไม่โดนเซตเดียวตายเลือดสองพันห้า อ้าว เป็นไง แล้วผมไม่เคยแพ้ โคตรตึง ในตัวคลิปนะครับอาจจะมีคำหยาบนะต้องขออภัยด้วยเด้ออยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับมันเป็นอารมณ์เกมเนาะอีกอย่างอาจจะเป็นที่สันดานผมด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับ ถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์ให้ถึงห้าไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ